อ่ะวันนี้ไหนมาลองดูซิกับเครื่องปั่นไฟทำไมแรงมันตก เนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวลองมาลองรื้อกันว่าเกิดอะไรขึ้น แรงตกเฉยเลยใช้ใช้งานอยู่ดีๆอยู่ดีแรงก็ตก ไม่รู้เพราะอะไรเมื่อกี้นี่เปิด YouTube ดูเขาบอกให้รื้อ ลองรื้อดูไอ้หม้อตัวนี้ ไม่รู้ว่าเนี่ย มันมี เอ วี อาร์ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเดี๋ยวลองดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมลองเอาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะมาให้ดูกัน เดี๋ยวยังไงลองสตาร์ทเครื่องดูครับคอยดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวลองเปิดเดี๋ยวผมลองเปิดไฟกระแสไฟให้ดู โอเคขึ้นประมาณสองร้อย สองร้อยกว่า เดี๋ยวทีนี้เราลองมาเปิด submerse ดูกันอีกทีหนึ่งว่า มันมันตกยังไง เดี๋ยวผมเปิด submerse โอเค เอ๊ะอ่าเห็นไหมครับมันลดลงเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาแกะดูทีนี้ว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ว่าว่าเกิดจากสาเหตุอะไร อยู่ที่ระดับนี้นะตอนที่เราสตาร์ทเครื่องนะ แต่พอใช้งานไปสักพักหนึ่งใช้กับ submerse ที่อยู่ที่สวนนะ อยู่ดีมันไม่มีแรงแรงดันไม่รู้ว่าเพราะอะไร เมื่อกี้ลองเปิด YouTube ดูนะไอ้ที่เขามีประสบการณ์เขาลองสอนให้แกลองแกะดูเดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูว่า มันจะเป็นยังไง ซึ่งตัวผมเองไม่มีความรู้หรอก อาศัยว่าทำอะไรก็ตาม ดู YouTube อย่างเดียว ถามอาจารย์ YouTube อย่างเดียว ครูบาอาจารย์ในใน YouTube ก็มีแต่ระดับเก่งๆแล้วเขาเอาประสบการณ์มาแชร์ครั้งนี้ผมก็ลองดูแล้วเอาประสบการณ์มาแชร์ดูเดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะ ขอให้ดูแปลงถ่านถ่านอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ ว่าว่ามันยังคงใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันสิ ถ่านอะไรสักอย่างอยู่ในนี้ ใช้ได้นะก็โอเคเนาะ มันก็ยังโอเคนะเนี่ยถ้าถ้าถ้าตามที่ดูเมื่อกี้นะถ่านมันที่เขาบอกว่าถ่านเกี่ยวกับเรื่องถ่านมันนะ เนี่ยถ่านตัวเนี้ย นี่นี่นี่เขาบอกให้ลองปรับโวลต์ตัวนี้ดูนะ แต่เมื่อกี้นี่โวลต์ของเรามันขึ้นเฮ้ยมันไหม้เหรอ เห็นไหมใช่ไหมใช่ไหม้ไหม เนี่ยเนี่ยรอละลายนะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมีใครเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องใหม่ก่อน เนี่ยมีใครเห็นไหมเนี่ย อ๋อสาเหตุน่าจะเป็นที่ที่ตัวนี้เลยเห็นรอยละลายไหม เออว่ะ ตัวนี้ไม่รู้กี่ตังค์เนี่ย ต้องไปหาซื้อมา <laughs> มันปัญหามันอยู่ที่นี่นี่เอง นี่ถ้าไม่รื้อก็ไม่รู้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองสั่งของดูว่า ของตัวเนี้ย จะมีไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนใส่ โอเคครับเดี๋ยวผมสั่งของมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาประกอบให้ดูกันอีกรอบนึง โอเคได้มาละ เอ วี อาร์
ริบูรุ
เย่ เอ วี อาร์ ค่ะได้มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่ดูนะ
เห็น
ลักษณะมันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะ
กลัว
ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้หรือยังไงเดี๋ยวก็ลองดูแล้วเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูตอนบ่ายโอเค
อะไร หืมเพราะว่าอะไร กิน เรา
ทีนี้มันจะต้องสังเกตดูขั้วบวกขั้วลบนะอย่าไปใส่ผิดนะนี่มันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือบวกเห็นไหมเห็นเครื่องหมายบวกข้างในไหม แล้วก็นี่คือ เครื่องหมายลบมันจะมีอยู่บอกอยู่ข้างในนี่แหละเห็นนะอ่าเนี่ยแล้วส่วนตัวนี้ก็คือ มันจะต้องใช้ต่อกันนี้อ่าอันนี้คือบวกนะครับ เครื่องเขียนสัญลักษณ์อยู่เนาะอ่าแล้วก็ยัดเข้าไปเลย ง่ายๆโอเคต่อไปขั้วลบ อ่าเสียบเข้าไป โอเคครับส่วนตัวนี้ เราก็เสียบเข้าไปเลย ทีนี้เราก็มาเช็คอันนี้โช้คนะครับผม อ่าเราจะสตาร์ทเปิดน้ำมันเครื่องก่อน แล้วก็เปิดโช้ค เดี๋ยวกลับโช้ค โอเคกระแสไฟมา โอเคกระแสกระแสไฟมาไม่ถึงสองร้อยเดี๋ยวเราลองดูว่า มันจะใช้กับ submerse ได้ไหมเดี๋ยวลองกลับไปที่สวนลองไปทดสอบ submerse ดู โอเควันนี้เรามาถึงสวนแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาเครื่องปั่นไฟที่เรา ไอ เปลี่ยน เอ วี อาร์ มาลองดูซิว่าเป็นยังไงก่อนเดี๋ยวเราจะต้องมาเช็คก่อนว่า ไฟมันมาไหนเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู เช็คระบบก่อนนะ โอเคน้ำมันอยู่ในตำแหน่งที่ off โอเคเตรียมตัวเปิด on เปิดโช้ค แล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลย โอเคเดี๋ยวลองเปิดดูว่า ไฟมาเท่าไหร่ อ๋อกำลังไฟมาแค่สองร้อยโอเคเดี๋ยวเราลองมาแกะ ตัวนี้ออกมาเพื่อที่เราจะมามาหมุน ไอ เอ วี อาร์ ปรับโวลต์มัน อ่ะดับเครื่องก่อน อ่ะแกะเหมือนเดิม โอเคเราเลือกออกมาแล้วเนาะแล้วที่ไอตัวที่มันจะต้องมาปรับกระแสก็คือตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวใช้ไขควงปากแบน ไขควงหมุนไฟฟ้านะ โอเคตอนนี้ผมปรับกระแสอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบละ เกินมาหน่อย โอเคเดี๋ยวเราลองมาใช้กับ submerse ดู โอเคกระแสไฟมาเต็ม เปิด ช่วงแรกๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยตื้อมานะ นู่นมาแล้วน้ำน้ำมาแล้วเห็นไหม โอเค ถือว่าประสบผลสำเร็จ โอเค ใช้งานได้ โอเคปั๊มน้ำ สามจุดห้า แรงไม่ใช่ปั๊มน้ำเครื่องปั่นไฟ สามจุดห้า กิโลวัตต์ สูบ submerse เปลี่ยน เอ วี อาร์ ใหม่ แล้วก็หมุนไอ อะไรนะหมุนกระแสไฟสักนิดนึง ตอนนี้ก็น้ำก็ไหลละ ถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวลองเปิดดูสักพักหนึ่ง ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ ขอบคุณครูบาอาจารย์ใน YouTube นะครับที่แนะนำแล้วก็ บอกวิธีการเข้ามาเยอะแยะเลยผมดูหลายๆคลิปแล้วก็ผมก็ลองมาทำดู ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับส่วนใครที่ยัง ยังหาวิธีอยู่ว่าทำไมเครื่องปั่นไฟถึงกระแสไฟตกหรือเป็นยังไงลองเปิดดู YouTube ดูนะครับ หลายๆครูบาอาจารย์เลยที่เข้ามาสอนคนที่เขามีประสบการณ์เข้ามาแชร์ครั้งนี้ก็ผมคนหนึ่งเหมือนกันที่เอาเข้ามาแชร์ ก็ถือว่าโอเคละเยี่ยมเลย